กรรมชั่วนั้นได้แก่การทำความชั่วช้าลามกแล้วทำคนให้เสียคนเป็นลำดับลำดา แม้จนกระทั่งถึงคนทั้งคนหมดละค่ำละกากลายเป็น มหาภัยต่อตนเองไปตลอดดังที่ท่านแสดงไว้ ว่าบาปบุญนรกสวรรค์นี้เป็นธรรมชาติที่สดสดร้อนร้อนท่านทั้งหลายที่เป็นลูกชาวพุทธ อย่ามองข้ามพระพุทธเจ้า ที่เป็นศาสดาองค์เอกไปในธรรมเหล่านี้ บาปมีบุญมีมีอยู่กับเราทุกคนผู้สร้าง ใครจะไปลบล้างให้เป็นอย่างอื่นใดไม่ได้ เช่นว่าบาปมีผู้สร้างบาป มีก็คือสัตว์โลกเป็นผู้สร้างบาปถ้าสร้างบาปแล้วความชั่วช้าลามก ผลของมันก็คือเป็นฟืนไฟเผาไหม้ตัวเองตลอดไปครั้นตายไปแล้วก็ <coughs> ลงไปเสวยกรรม <coughs> ตามฐานะของตน นรกมีหลายหลุมหลายบ่อ แล้วแต่กรรมของผู้สร้างนั้นหนักเบามากน้อยจะเป็นไปตามกรรมนี้โดยถ่ายเดียวจะนอกเหนือจากกรรมที่พระพุทธเจ้าประทานไว้นี้ไม่ได้เลย ท่านจึงสอนให้ละกรรมละบาป บำเพ็ญบุญความดีงามทั้งหลาย <coughs> นับแต่การให้ทาน การรักษาศีลการเจริญเมตตาภาวนานี้เป็นธรรมสมบัติประจำของมนุษย์เราทุกทั่วหน้ากัน ขออย่าได้ <coughs> เหินห่าง ว่างเปล่าจากอรรถจากธรรมเหล่านี้ วันหนึ่งตื่นเช้าเช้าขึ้นมาให้กราบพระ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยน้ำใจอันซึ้งต่อทั้งสามพระองค์ท่านนี้ก่อน แล้วใจจะไปประกอบหน้าที่การงานอะไรค่อยไป การงานก็ให้พากันคัดเลือกตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยดี อย่าสักแต่ว่าอยากทำงานใดที่ชอบใจไม่ได้คำนึงถึงว่าเป็นความผิดถูกดีชั่วของงานนั้นๆแล้วทำลงไปตามความชอบใจส่วนมากมักจะโดนแต่งานชั่วช้าลามกทำตัวเองให้ได้รับบาปรับกรรมขึ้นมาขนทุกข์มาเผาตัวเองถ้าตายแล้วไม่ว่าจะไปสวรรค์นิพพานกับ <coughs> โดดลงนรก ไปเสียโดยไม่รู้สึกตัวก็เพราะอำนาจแห่งกรรมเหนือเรา ใส่ลงไปนรกได้ถ้าผู้ทำความดีงาม ความดีกรรมดีนี้จะเพื่อสนับสนุน <coughs> ให้ไปเกิดในสถานที่ดีคติที่เหมาะสมเป็นลำดับลำดาไป นี่แหละก็เรียกว่า